กว่าจะเป็นละครสักเรื่อง ต้องบอกเลยว่าไม่ใช่เรื่องง่ายกันเลยทีเดียว และยิ่งเป็นฉากแอคชั่นแล้วก็ ทั้งผู้กำกับและนักแสดงต่างก็ต้องซักซ้อมคิวกันอย่างหนักหน่วง เรียกได้ว่าทุ่มกันสุดตัว เพื่อไม่ให้เกิดความผิดพลาดในระหว่างการถ่ายทำจริง
5 4 3 2เจอนานนะผู้พัน เสริมชาติ ปัง
หลังจากที่ถ่ายทำฉากแอคชั่นสุดโหดกันเสร็จสิ้น ทีมงานก็ไม่รอช้า รีบเข้ามาผายลมและระดมโบกสะบัดพัดเข้าปอดเพื่อช่วยผ่อนคลายความเหนื่อยล้าให้กับพี่ชาติพระเอกของเราทันที จนทำให้เขากลับมามีพลังอีกครั้ง นอกจากฉากแอคชั่นมันๆ เรื่องของ location ก็สำคัญไม่แพ้กัน นั่นจึงเป็นเหตุผลให้ผู้กำกับของเราต้องออกท่องยุทธภพเพื่อตามล่าหา location ด้วยตัวเอง จนได้มาเจอกับหงส์ตัวเบ้อเร่อ และพระยืนสีทององค์มหึมาตั้งตระหง่านอยู่เบื้องหลัง จนบอกได้คำเดียวเลยว่า
สุดยอดเลยครับรถเพีย
ทีมงานจึงไม่รอช้าที่จะฉุดกระชากลากสิ่งกีดขวางออกจากจุดที่จะทำการถ่ายทำ และเพื่อความปลอดภัยสูงสุดของนักแสดง ผู้กำกับจึงต้องลงมือเก็บรายละเอียด และเช็คความปลอดภัยด้วยตัวเอง
พร้อม
5
4 3 2
เมื่อก่อน ฉันไม่ค่อยจะเชื่อเรื่องพวกเวรกรรมแบบนี้เท่าไหร่
กรรมคือการกระทำ